ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะครับรถชนนะครับเป็นเรื่องของรถแท็กซี่นะครับซึ่งคนขับนะครับเขาได้เช่ารถแท็กซี่ไปนะครับไปประสบอุบัติเหตุนะครับไปชนกับบุคคลภายนอกนะครับคดีเนี่ยครับรถของผู้เสียหายเนี่ยพอหลังจากที่ถูกชนแล้วเนี่ย บริษัทประกันนะครับเขาก็ได้ซ่อมรถนะครับซ่อมรถให้กับผู้เอาประกันก็คือรถกระบะเนี่ยครับบริษัทประกันเนี่ยเขาก็รับช่วงสิทธิ์มานะครับแล้วก็มาฟ้องกับคนขับรถแท็กซี่แล้วก็มาฟ้องกับสหกรณ์เนี่ยนะครับหรือบริษัทเนี่ยซึ่งมีเครื่องหมายตาสัญลักษณ์นะครับที่อยู่ด้านข้างรถเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าคดีที่เกิดในลักษณะแบบนี้ครับศาลท่านเนี่ยจะวินิจฉัยตัดสินคำพิพากษาคดีนี้อย่างไรแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับเรามาดูหลักกฎหมายกันก่อนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา 206 นะครับในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิดลูกหนี้เนี่ยได้ชื่อว่าผิดนัดมาตั้งแต่เวลาที่ทำละเมิดอันนี้ครับว่าเวลาสมมุติเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนกันนะครับเวลาแบบว่าผู้เสียหายเนี่ยจะไปฟ้องเรียกร้องเอากับคู่กรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเสียหายเองก็ดีหรือว่าตัวเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับผิดนัดนะครับก็ตั้งแต่วันที่ถูกชนเลยนะครับอันนี้เป็นหลักกฎหมายเลยคดีเนี่ยครับเป็นเรื่องของการบริษัทประกันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ชำระค่าใช้จ่ายไปนะครับพอชำระค่าใช้จ่ายให้กับรถคันที่เอาประกันเนี่ยนะครับคดีเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องคำว่าช่วงสิทธิ์นะครับการรับช่วงสิทธิ์นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 226 วรรคแรกเลยนะครับเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับบุคคลผู้รับช่วงสิทธิ์ของเจ้าหนี้ชอบที่จะใช้สิทธิทั้งหลายบันดาลที่เจ้าหนี้มีอยู่โดยมูลหนี้รวมทั้งประกันแห่งหนี้นั้น ได้ในนามของตนเองอันนี้ก็คือเขาวางหลักเกี่ยวกับเรื่องการที่รับช่วงสิทธิ์นะครับคดีนี้เป็นเรื่องของละเมิดนะครับก็จะมีหลักประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา 825 นายจ้างนะครับต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับพอเกิดเหตุละเมิดเกิดชนกันใช่ไหมครับลูกจ้างเนี่ยไปกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกเนี่ยนายจ้างเนี่ยจะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้เลยแล้วคดีนี้นะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านก็หยิบยก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา 427 เข้ามาด้วยนะครับบทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นท่านให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลมคดีเนี่ยครับมีหลักกฎหมายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็คดีเนี่ยครับสหกรณ์หรือบริษัทอู่แท็กซี่นะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะที่ว่ามีคนเนี่ยมาเช่ารถเขาเช่าไปขับนะครับก็เลยมีเรื่องของตัวแทนเชิดนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาเนี่ยวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 821 นะครับบุคคลใดเชิดบุคคลอีกคนหนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีรู้แล้วยอมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีท่านว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าบุคคลอีกคนหนึ่งนั้นเป็นตัวแทนของตนคดีนี้ครับมีเกี่ยวกับเรื่องสัญญาประนีประนอมยอมความขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าจำเลยอะครับซึ่งโดนฟ้องในคดีเนี่ยเขาต่อสู้ว่าการที่ไปตกลงกันนะครับถือว่าเป็นการทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 850 นะครับว่าอันว่าสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นคือสัญญาซึ่งผู้เป็นคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ระงับข้อพิพาท อันใดอันหนึ่งซึ่งมีอยู่หรือจะมีขึ้นให้เสร็จไป ด้วยต่างยอมผ่อนผันให้แก่กันทีนี้แล้วอะครับถ้าสมมุติยังเกิดว่ารถของคนที่เอาประกันนะครับไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะมีหลักเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายของประกันภัยนะครับศาลเนี่ยท่านหยิบยกมาตรา 880 วรรคแรกเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าความวินาศภัยได้เกิดขึ้นเพราะการกระทำของบุคคลภายนอกไซ ผู้รับประกันภัยได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนไปเป็นจำนวนเพียงใดผู้รับประกันย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยและของผู้รับประโยชน์ซึ่งมีต่อบุคคลภายนอกเพียงนั้น เนี่ยครับก็เป็นหลักกฎหมายเนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 880 วรรคแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงในคดีเนี่ย เรื่องราวนะครับเป็นมาอย่างไรทำไมถึงมีหลักกฎหมายเนี่ยค่อนข้างมากเลยคดีเนี่ยครับก็คือว่า รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีเนี่ยครับมีใจความเพียงว่าจำเลยที่1ให้การรับสารภาพต่อพนักงานสอบสวนในข้อหาขับขี่รถยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น รับอันตรายสาหัสยินยอมชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเท่านั้นไม่มีสาระสำคัญแสดงการที่จำเลยที่1เนี่ยเจรจาตกลงกับคนขับรถยนต์คันที่โจทก์รับประกันภัยไว้ในเรื่องการชำระค่าเสียหายให้ชัดแจ้งจึงไม่มีผลเป็นการประนีประนอมยอมความจำเลยที่2เนี่ยยินยอมให้จำเลยที่1นำรถยนต์แท็กซี่คันเกิดเหตุของจำเลยที่2ออกแล่นรับคนโดยสารในนามของบริษัทจำเลยที่2โดยเปิดเผยนะครับและโดยจำเลยที่2เนี่ยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการอนุญาตให้จำเลยที่1เนี่ยใช้รถยนต์และลอยตาของจำเลยที่2สุจริตชนนะครับย่อมเข้าใจว่าจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้ประกอบการเดินรถยนต์รับจ้างโดยสารในกิจการของจำเลยที่2เองพฤติการดังกล่าวเนี่ยเท่ากับจำเลยที่2นะครับยินยอมให้จำเลยที่1เนี่ยเชิดตัวเองออกแสดงเป็นพนักงานหรือตัวแทนเชิดของจำเลยที่2ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 821 นะครับซึ่งจำเลยที่2เนี่ยต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1ในผลแห่งละเมิดในคดีนี้ตามมาตรา 427 นะครับโจทก์เนี่ยเป็นผู้รับช่วงสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 880 นะครับสิทธิของโจทก์เนี่ยที่จะรับช่วงสิทธิ์ย่อมเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่โจทก์เนี่ยได้ชำระค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นต้นไปโจทก์เนี่ยจะคิดดอกเบี้ยนับแต่วันทำละเมิดเสมือนเป็นผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยมิได้นะครับจึงชอบที่จะคิดดอกเบี้ยเนี่ยนับตั้งแต่วันที่โจทก์เนี่ยชำระค่าสินไหมทดแทนโจทก์เนี่ยไม่นำสืบให้ปรากฏแน่ชัดว่าโจทก์เนี่ยชำระค่าสินไหมทดแทนเนี่ยไปในวันใดโจทก์จึงควรได้รับดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันฟ้องคดีเนี่ยครับจำเลยที่1นะครับเขาเนี่ยเป็นคนขับรถแล้วก็จำเลยที่2นะครับเขาเป็นเจ้าของบริษัทสหกรณ์เนี่ยนะครับจำเลยที่1เนี่ยขับรถไปเนี่ยแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุไปชนรถของผู้เสียหายนะครับพอเกิดเฉี่ยวชนกันแล้วเนี่ยนะครับเขาเนี่ยมาโต้เถียงกันนะครับว่าเขาเนี่ยมีการตกลงเนี่ยทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันแล้วมูลหนี้คดีเนี่ยระงับจบสิ้นกันไปแล้วนะครับบริษัทประกันนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นบริษัทรับประกันภัยรถของผู้เสียหายในคดีเนี้ยเขาเนี่ยมาเรียกร้องค่าเสียหายในคดีเนี้ยนับตั้งแต่วันทำละเมิดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติดังเกิดว่าบริษัทรับประกันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยชดใช้เงินให้กับผู้เอาประกันวันไหนเนี่ยก็คือวันนั้นนะครับถึงจะมาคิดความเสียหายเนี่ยที่ตนเนี่ยได้ชำระไปจริงได้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องว่าอย่างไรโจทก์เนี่ยฟ้องว่าจำเลยที่1เนี่ยเป็นผู้ขับขี่รถยนต์รับจ้างสาธารณะคันหมายเลขทะเบียน1ททหาร 193 กรุงเทพมหานครนะครับไปในทางการที่จ้างในฐานะตัวแทนหรือลูกจ้างจำเลยที่2นะครับได้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยด้วยความประมาทด้วยความเร็วสูงเป็นเหตุให้ชนกับรถยนต์กระบะคันหมายเลขทะเบียนมม้า-0345นะครับเพชรบูรณ์ของห้างหุ้นส่วนแดนสันธุรกิจ ที่โจทก์เนี่ยรับประกันภัยไว้ขณะนายวิชัยนะครับเป็นผู้ขับขี่รถเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายโจทก์เนี่ยในฐานะผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงได้จัดการยกรถยนต์เนี่ยมาซ่อมเสียค่ายกรถยนต์คันนี้นะครับ300 บาทค่าซ่อมนะครับ 39,219 บาทโจทก์เนี่ยจึงได้รับช่วงสิทธิ์มาฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลยทั้งสองนะครับพร้อมดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันทำละเมิดถึงวันฟ้องเป็นเงินนะครับ 2,963 บาทรวมเงินเนี่ยครับทุนทรัพย์ในคดีเนี่ยที่เขาฟ้องมานะครับ 42,482 บาทขอให้บังคับจำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชำระค่าเสียหายดังกล่าวแก่โจทก์กับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีในต้นเงิน 39,519 บาทนะครับนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยสั่งจำหน่ายคดีเนี่ยสำหรับจำเลยที่1นะครับเนื่องจากโจทก์เนี่ยไม่ยื่นคำขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งว่าจำเลยที่1ขาดนัดยื่นคำให้การคดีเนี่ยครับพอผู้เสียหายนะครับก็คือบริษัทประกันเนี่ยเขาเนี่ยได้ชดใช้เงินให้กับรถคันที่เอาประกันไปแล้วนะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องคนขับเป็นจำเลยที่1แล้วก็บริษัทเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ยเป็นจำเลยที่2พอมายื่นฟ้องแล้วนะครับ จำเลยที่1นะครับซึ่งเป็นคนขับเนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การนะครับศาลท่านสั่งจำหน่ายคดีนะครับพอโจทยื่นฟ้องมาแล้วนะครับจำเลยที่2นะครับให้การว่าฟ้องโจทก์เนี่ยเคลือบคลุมจำเลยที่1นะครับไม่ได้เป็นลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนของจำเลยที่2แต่เป็นเพียงผู้เช่ารถคันเกิดเหตุเท่านั้นโจทก์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ฟ้องจำเลยที่2เมื่อเกิดเหตุคดีนี้ขึ้นนะครับนายวิชัยกับจำเลยที่1เนี่ยซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ยได้แสดงเจตนาระงับข้อพิพาทต่อกันโดยจำเลยที่2เนี่ยไม่ได้รู้เห็นและยินยอมเป็นหนังสือโจทก์เนี่ยชำระค่าเสียหายโดยรู้อยู่ว่าตนไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องชำระตามกรมธรรม์นะครับโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับช่วงสิทธิ์ค่าเสียหายนะครับจำเลยที่2บอกว่าคดีนี้เสียหายไม่เกิน 8,000 บาทพอโจทก์ยื่นฟ้องมานะครับโจทก์เนี่ยเขาฟ้องมาเนี่ย 42,000 กว่าบาทนะครับ ศาลนะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยจากคำฟ้องและคำให้การจากการสืบพยานกันแล้วนะครับพอโจทยื่นฟ้องมาในลักษณะแบบนี้นะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษายกฟ้องโจทก์เลยนะครับโอ้ละครับยุ่งเลยนะครับถ้าสมมติเกิดว่าโจทก์ฟ้องมา 40,000 กว่าศาลท่านยกฟ้องเลยนะครับโจทก์เนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นโจทก์นะครับเขาก็ยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านก็พิพากษากลับเลยนะครับให้จำเลยที่2นะครับใช้เงิน 42,482 บาทกับดอกเบี้ยร้อยละ 7 ครึ่งต่อปีในต้นเงิน 39,519 บาทนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์เอาละครับสองศาลนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านยกฟ้องโจทก์แต่พอศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์อุทธรณ์ขึ้นมาเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษากลับนะครับให้จำเลยที่2เนี่ยชำระเงินแก่โจทก์เลยนะครับจำเลยที่2เนี่ยยื่นฎีกามาเลยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับปัญหาข้อแรกฟ้องโจทก์เคลือบคลุมหรือไม่จำเลยที่2ฎีกาว่าฟ้องโจทก์เคลือบคลุมเพราะไม่ได้บรรยายว่านายวิชัยเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรกับผู้เอาประกันภัยและได้รับความยินยอมในการขับขี่รถยนต์จากห้างหุ้นส่วนจำกัดแดนสันธุรกิจผู้เอาประกันอย่างไรโจทก์ชำระค่าเสียหายแก่ผู้เอาประกันจำนวนเท่าไหร่เมื่อไรเห็นว่าคดีนี้โจทก์ฟ้องอ้างว่าจำเลยที่1เนี่ยกระทำละเมิดต่อโจทก์โดยขับรถยนต์เนี่ยโดยประมาทเป็นเหตุให้ชนรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนมม้า-0345 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งโจทก์เนี่ยรับประกันไว้ตามสำเนากรมธรรม์เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข2นะครับซึ่งนายวิชัยนะครับผู้ขับขี่เนี่ยได้รับความเสียหายโจทก์ต้องเสียค่าจ้างยกรถยนต์คันดังกล่าวนะครับ300 บาทและได้จ่ายเงินค่าซ่อมไปแล้วนะครับ 39,219 บาทโจทก์เนี่ยจึงรับช่วงสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลยทั้งสองเห็นว่าความรับผิดของผู้รับประกันภัยเนี่ยอยู่ที่ทรัพย์ที่เอาประกันภัยได้รับความเสียหายทั้งโจทก์เนี่ยนะครับได้แนบรายละเอียดเกี่ยวกับผู้เอาประกันภัยตามสำเนากรมธรรม์เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข2ไว้แล้วฟ้องโจทก์เนี่ยบรรยายชัดแจ้งซึ่งสภาพแห่งข้อหาละเมิดและรับช่วงสิทธิ์คำขอบังคับข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาแล้วโจทก์เนี่ยไม่จำเป็นต้องบรรยายรายละเอียดดังที่จำเลยที่2ฎีกาเพราะอาจนำสืบได้ในชั้นพิจารณานะครับประเด็นต่อมานะครับจำเลยที่2เนี่ยฎีกาข้อต่อไปว่า มูลหนี้คดีนี้ระงับไปแล้วเพราะจำเลยที่1เนี่ยครับได้ตกลงประนีประนอมยอมความกับนายวิชัยคนขับรถคันหมายเลขทะเบียนมม้า-0345 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้ว เห็นว่าการประนีประนอมยอมความเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 850 นั้นคือสัญญาซึ่งผู้เป็นคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยระงับข้อพิพาทอันใดอันหนึ่งซึ่งมีอยู่หรือจะมีขึ้นนั้นให้เสร็จไปด้วยต่างยอมผ่อนผันให้แก่กันแต่สำเนารายงานประจำวันนะครับเกี่ยวกับคดีเอกสารหมายร1นะครับลงวันที่ 25 มีนาคมเนี่ยพ.ศ. 2527 นะครับที่จำเลยที่ 2 อ้างมีใจความแต่เพียงว่าจำเลยที่1นะครับให้การรับสารภาพต่อพนักงานสอบสวนในข้อหาขับขี่รถยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยรับอันตรายสาหัสยินยอมใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเท่านั้นไม่มีสาระสำคัญแสดงการที่จำเลยที่1เนี่ยเจรจาตกลงกับนายวิชัยคนขับรถคันหมายเลขทะเบียนมม้า-0345 จังหวัดเพชรบูรณ์ในเรื่องการชำระค่าเสียหายให้แจ้งอย่างใดจึงไม่มีผลเป็นการประนีประนอมยอมความตามกฎหมายนะครับ จำเลยที่2เนี่ยฎีกาข้อต่อไปอีกว่าจำเลยที่2เนี่ยไม่ต้องร่วมรับผิดในผลแห่งการกระทำละเมิดของจำเลยที่1เห็นว่าจำเลยที่2เนี่ยให้การโดยมิได้ปฏิเสธฟ้องในเรื่องวัตถุประสงค์ของจำเลยที่2และเรื่องความประมาทเลินเล่อของจำเลยที่1จึงถือได้ว่าจำเลยที่2เนี่ยรับตามฟ้องแล้วว่าจำเลยที่2เนี่ยเป็นบริษัทจำกัดมีวัตถุประสงค์เนี่ยในการรับจ้างบรรทุกคนโดยสารเป็นเจ้าของผู้ครอบครองรถแท็กซี่คันหมายเลขทะเบียน1ททหาร7193กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจำเลยที่1เนี่ยขับโดยประมาทเลินเล่อโดยในวันเกิดเหตุจริงและได้ความจากนายวิชัยนะครับประจักษ์พยานโจทก์เนี่ยประกอบภาพถ่าย หมายจอ26ว่าด้านข้างของรถยนต์แท็กซี่คันดังกล่าวนะครับมีรอยตาหรือเครื่องหมายและคำว่าสหไทยซึ่งเป็นชื่อย่อของจำเลยที่2และคล้ายคลึงกับรอยตาของจำเลยที่2ที่ปรากฏในหนังสือมอบอำนาจท้ายคำให้การจำเลยที่2เห็นว่าจำเลยที่2เนี่ยยินยอมให้ จำเลยที่1เนี่ยนำรถยนต์แท็กซี่คันเกิดเหตุของจำเลยที่2ออกแล่นรับคนโดยสารในนามของบริษัทจำเลยที่2นะครับโดยเปิดเผยและโดยจำเลยที่2เนี่ยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการอนุญาตให้จำเลยที่1นะครับใช้รถยนต์และรอยตาของจำเลยที่2สุจริตชนนะครับย่อมเข้าใจได้ว่าจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้ประกอบการเดินรถรับจ้างโดยสารนะครับในกิจการของจำเลยที่2เองนอกจากนั้นนะครับยังได้ความจากนายสมพงษ์นะครับผู้รับมอบอำนาจและเป็นพยานของจำเลยที่2เองว่าในวันเกิดเหตุนะครับจำเลยที่1เนี่ยได้ให้นายสมพงษ์เนี่ยไปตรวจดูความเสียหายของรถยนต์และปรึกษาถามความเห็นว่าจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายจำนวนเท่าใด พฤติการดังกล่าวนะครับเท่ากับจำเลยที่2เนี่ยยินยอมให้จำเลยที่1เนี่ยเชิดตัวเองออกแสดงเป็นพนักงานหรือเป็นตัวแทนของจำเลยที่2นะครับในการขับขี่รถยนต์จำเลยที่1นะครับจึงเป็นตัวแทนเชิดของจำเลยที่2ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 821 นะครับซึ่งจำเลยที่2เนี่ยต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1เนี่ยในผลแห่งละเมิดในคดีนี้ตามมาตรา 427 นะครับและมีปัญหาต่อไปว่าจำเลยที่2นะครับจะต้องร่วมรับผิดในความเสียหายเนี่ยเพียงใดจำเลยที่2เนี่ยฎีกาว่าโจทก์เนี่ยไม่ได้นำส่งสำเนาเอกสารหมายจ4จ5จ11นะครับถึงจ14จ19และก็จ24นะครับให้จำเลยที่2และคำเบิกความเนี่ยของในเสาเนี่ยพยานโจทก์นะครับประกอบเอกสารแสดงถึงความเสียหายของรถยนต์เนี่ยนะครับหมายเลขทะเบียนมม้า-0345จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยไม่น่าเชื่อถือ เห็นว่าเอกสารหมายจ4จ5นะครับเป็นบันทึกต่อรองเรื่องค่าเสียหายเอกสารนั้นแสดงถึงการที่บริษัทกรุงเทพแสงอรุณค้ายางจำกัดนะครับจำหน่ายวัสดุให้โจทก์และอู่ถาวรเนี่ยทำการซ่อมรถยนต์ให้โจทก์เนี่ยรวมทั้งนายวิชัยเนี่ยรับเงินจากโจทก์แม้นโจทก์เนี่ยไม่ส่งสำเนาเอกสารดังที่จำเลยที่2อ้างนะครับแต่ก็ได้ความจากนายวิชัยประจักษ์พยานนะครับและนายเสาช่างประจำอู่ถาวรนะครับผู้ดำเนินการซ่อมรถยนต์ให้โจทก์เบิกความประกอบภาพถ่ายรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนมม้า-0345จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลังจากถูกชนนะครับ หมายจ6ใบเสร็จเอกสารรับเงินนะครับหมายจ7จ8จ10จ16จ17นะครับและใบสั่งจ่ายเงินเนี่ยตามเอกสารหมายจ9จ15จ22เนี่ย เพียงพอฟังได้ว่าโจทก์เนี่ยจ่ายค่าซ่อมรถยนต์เนี่ยแทนห้างหุ้นส่วนจำกัดวิชัยบริการผู้เอาประกันภัยคนใหม่ไปนะครับจำนวน 39,519 บาทแล้วจริง ได้ความจากในเสาว่าค่าซ่อมรถยนต์หมายเลขทะเบียนมม้า-0345จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่โจทก์จ่ายเงินให้นั้นเป็นราคาต่ำสุดของผู้เข้าประมูล4ราย พิเคราะห์ภาพถ่ายรถหลังถูกชนนะครับหมายจ6ประกอบแล้วเห็นว่าจำนวนค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยเหมาะสมแล้วเมื่อโจทก์นะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนให้แก่นายวิชัยนะครับในฐานะผู้เอาประกันภัยแล้วเนี่ยโจทก์นะครับก็ย่อมรับช่วงสิทธิ์เนี่ยที่จะเรียกร้องต่อจำเลยที่2ได้ส่วนที่จำเลยที่2ฎีกาว่าศาลอุทธรณ์นะครับพิพากษาให้จำเลยที่2เนี่ยเสียดอกเบี้ยนับตั้งแต่วัน ทำละเมิดเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องนั้นเห็นว่าโจทก์นะครับเป็นผู้รับช่วงสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา 880 นะครับสิทธิของโจทก์เนี่ยที่จะรับช่วงสิทธิ์เนี่ยย่อมเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่โจทก์เนี่ยได้ชำระค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นต้นไปนะครับโจทก์เนี่ยจะคิดดอกเบี้ยเนี่ยนับตั้งแต่วันทำละเมิดเนี่ยเสมือนเป็นผู้เสียหายโดยตรงไม่ได้นะครับจึงชอบที่จะคิดดอกเบี้ยเนี่ยได้นับตั้งแต่วันที่โจทก์นะครับชำระค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแต่ตามฟ้องโจทก์เนี่ยไม่ปรากฏว่าโจทก์เนี่ยชำระค่าสินไหมทดแทนนะครับทั้งโจทก์เนี่ยไม่นำสืบให้ปรากฏแน่ชัดว่าโจทก์เนี่ยชำระค่าสินไหมทดแทนเนี่ยไปในวันใดโจทก์จึงควรได้รับดอกเบี้ยนะครับนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปฎีกาข้อนี้นะครับของจำเลยที่2เนี่ยฟังขึ้นนะครับจำเลยที่2นะครับฎีกาข้อสุดท้ายว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาให้จำเลยที่2เนี่ยชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยจากคำขอในอุทธรณ์ของโจทก์นั้นน่ะเห็นว่าศาลอุทธรณ์นะครับพิพากษาให้จำเลยที่2เนี่ยซึ่งแพ้คดีใช้ค่าฤชาธรรมเนียมรวม2ศาลน่ะแทนโจทก์นะครับโดยกำหนดค่าทนายความเนี่ยด้วยนั้นถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 161 167 246 แล้วฎีกาข้อนี้ของจำเลยที่2เนี่ยฟังไม่ขึ้น พิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่2นะครับชำระเงิน 39,519 บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ7.5ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์เนี่ยครับ คดีเนี่ยครับโอ้โหต่อสู้กันนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษายกฟ้องนะครับโจทก์เนี่ยฟ้องมาเนี่ยพอศาลท่านพิพากษายกฟ้องเนี่ยโจทก์เนี่ยก็อุทธรณ์ขึ้นมานะครับพอศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษากลับเลยนะครับให้จำเลยเนี่ย ต้องรับผิดนะครับแล้วก็ จำเลยที่2เนี่ยนะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยเนี่ยออกมาเป็นข้อๆเลยนะครับไล่มาเลยนะครับว่าจำเลยเนี่ยจำเลยที่2เนี่ยต้องรับผิดเนี่ยเพราะอะไรนะครับแล้วก็โจทก์เนี่ยนะครับได้รับชดใช้นะครับตามคำพิพากษาของศาลฎีกาเลยนะครับถ้าเมื่อเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3983/2533 นะครับเช่นเคยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการนี้เป็นรายการที่เป็นสาระและมีประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะส่ง รูปหัวใจมานะครับให้กับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านมาณที่นี้นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยล่าช้าคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับไม่มาสนใจท่านเลยอยากให้ท่านเนี่ยติดต่อมากับทีมงานทนายอ้อได้เลยนะครับลองสอบถามเรานะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้สิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับถ้าสมมุติดังเกิดว่าท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาเขาเลยนะครับก็อย่างคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับโชคดีนะครับว่ารถกระบะคันที่ถูกชนในคดีนี้นะครับเขาเนี่ยมีประกันนะครับถ้าสมมุติยังเกิดว่ารถกระบะเนี่ยนะครับไม่มีประกันเนี่ยทางเจ้าของรถกระบะนะครับก็ต้องเสียเงินค่าซ่อมแล้วก็ไปฟ้องเอากับแท็กซี่นะครับซึ่งจะเป็นการยากเลยนะครับถ้าท่านเป็นเจ้าของรถนะครับอย่าให้พรบหรือประกันภาคบังคับเนี่ยขาดนะครับถ้าท่านเนี่ยมีรถนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องทำประกันภัยภาคสมัครใจไว้เลยนะครับอย่างรถกระบะคันนี้ครับเขามีประกันภาคสมัครใจเนี่ยพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับบริษัทประกันเนี่ยเขาก็เข้ามารองรับเลยนะครับรีบเข้ามาซ่อมรถให้กับรถคันที่เอาประกันเนี่ยครับข้อดีของการทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้ทีนี้ถ้าสมมติเกิดว่าท่านจะไปซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเลือกกรมธรรม์นะครับคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยเนี่ยบุคคลภายนอกนะครับท่านซื้อเนี่ยความคุ้มครองเนี่ยต่อคนนะครับ1ล้านบาทต่อคนต่อครั้งนะครับแล้วก็ในวงเงินสัก10ล้านบาทต่อการเกิดอุบัติเหตุ1ครั้งเป็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะครับถ้าทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับเกิดในกรณีที่ท่านเนี่ยขับรถไปแล้วเกิดไปประสบอุบัติเหตุไปชนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเสียหายนะครับเลือกความคุ้มครองเนี่ยที่5ล้านบาทเลยเพราะเดี๋ยวนี้นะครับรถต่างๆเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับถ้าสมมติว่าท่านขับรถไปแล้วไปชนรถเบนซ์นะครับความเสียหายเนี่ยเขาเนี่ยถ้ารถเบนซ์ใหม่ๆเนี่ยนะครับหรือรถ ยุโรปนะครับเขาเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับอะไรเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเลือกซื้อประกันเนี่ยเพื่อ1คุ้มครองรถเราเอง2ก็คุ้มครองรถของบุคคลภายนอกนะครับซื้อประกันแล้วนะครับขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับมีน้ำใจให้กับ เพื่อนร่วมทางของเรานะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเราวันนี้ ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ